และเพชรน้ำหนึ่งประกรณ์พรชัยกับเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินทร์ ก้องศักดิ์ประกรณ์พรชัยกับไฟเตอร์พอพลวันเป็นคู่ปิดท้ายรายการนะครับแล้วก็เป็นคู่เอก
ก็จัดไว้ครับวันนี้แน่นๆนะ วันพรุ่งนี้ก็แฟนๆก็ติดตามได้ครับอีกที่นี่นะ ก็เป็นคืน พรุ่งนี้ก็โอ้ยครับมวยดีๆทั้งนั้นนะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่าใครเจอใครเจอใครนะ แล้วก็กันย้ำกันอีกนิดหนึ่งสำหรับวันที่2 ธันวาคมครับที่ โดมหอประชุมเทศบาลตำบลหนองกี่ ทีมงานสองวงทองในฝากข่าวมานะ สามคู่เอกแล้วดูไพรเงินศิษย์สอนวิชัยต่อยกับสิริมงคล เจทีอลงกรมวยไทยและมีคุณหลวงสองคงเดชชกและท่านของแบงค์สยามบริษัทมวยไทย เอก2ครับเอก3ก็ดูไผ่ทองแป๊ะสาย4ต่อยกับด้านของยอดกุมาร นายกป๊อกกระบินบุรีนะพร้อมกับคู่มวยดีแน่นรายการนะวันที่2 ธันวาคมนะครับ ไปบนที่ครับยกที่2นะครับ อลังการสองสุขุมวิทกับไก่ชนดุพรเทพนะ เอกแดงก็ เป็นบอลจากฝั่งพนมดงรักนะกระเงินก็ จากโดนทองนาดีอำเภอเมืองจะไปซ้อมที่แสลงพันธ์ลำดวนกระสังนะ ใกล้ๆนะเอาดึงแค่ดึงจังหวะนะ ไม่โอ้ยดักแทงนะแต่ทางด้านของไก่ชนนี่เสียบจึ๊กมาทีนึงนะ ดูไล่แขนนะตี ยังตีไม่ได้ ไม่ชัดเจนปริยสายรักนะแยกกันมาบู๊ใหม่นะ อยู่ในช่วงยกที่2นะ พยายามจะออกยังไม่ออกนะ แข้งขวาครับ ซ้ายเขี่ยหันหน้านะ ลงล่างแล้วเทเลยจับเทเลยครับ ออกมาติด เดินเข่าขวานะ เสียบด้วยเข่าซ้ายอีกทีนึงเอาขวามา สู้กันระหว่างเข่าซ้ายกับเข่าขวานะครับ รัดกันแน่นจนเกินไปทำอะไรไม่ถนัดกับการระยะแยกเอาหมดยกพอดี หมดยก2นะครับ